มหาติธรรมะราตรีสวัสดิ์ การให้ถูกที่ถูกคนถูกเวลา ย่อมเกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งการให้เป็นสิ่งที่เราสละสิ่งของต่างๆให้กับผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สิน เงินทอง หรือคำแนะนำ หรือวิชาความรู้ต่างๆ เพื่อให้ผู้อื่นนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด แต่การให้ก็ต้องให้ถูกที่ถูกเวลาถูกคนด้วย มิเช่นนั้นสิ่งที่เราให้ไปย่อมไร้ค่าทันที เช่นการให้อาหารแก่ผู้ที่เพิ่งทานข้าวอิ่มใหม่ๆ เขาก็ไม่สามารถทานอะไรได้อีก หากอาหารนั้นไม่สามารถเก็บเอาไว้ได้ในมื้อต่อไปได้ อาหารนั้นก็ย่อมไร้ค่าทันที หรือให้เสื้อผ้าตัวเล็กๆกับผู้มีรูปร่างใหญ่ๆ ก็ทำให้ใส่ไม่ได้ เสื้อผ้านั้นก็ไร้ประโยชน์ทันที หรือจะนำสิ่งของสำหรับเด็กให้กับผู้ใหญ่ มันก็ไม่เหมาะสม หรือจะนำสิ่งของที่เหมาะสมกับผู้ใหญ่ให้กับเด็กมันก็ไม่ควร หรือให้คำแนะนำเกี่ยวกับการออกกำลังกายกับผู้ที่เพิ่งประสบอุบัติเหตุ มันก็ยังไม่ถูกเวลา หรือให้รถแก่ผู้ที่ขับรถไม่เป็น มันก็ไร้ประโยชน์ หรือให้เสื้อผ้าของผู้ชายให้แก่ผู้หญิง หรือนำเสื้อผ้าของผู้หญิงให้แก่ผู้ชาย ผู้ที่ได้รับไปมันก็ย่อมไร้ค่า เพราะไม่สามารถนำไปใส่ได้ ดังนั้นจะให้สิ่งของหรือสิ่งใดแก่ใคร อย่าสักแต่ว่าให้ จงพิจารณาให้ดีก่อนว่าสิ่งที่จะให้เหมาะสมกับเขาหรือไม่ เป็นประโยชน์กับเขาหรือเปล่า และในขณะที่ให้ถูกที่ถูกเวลาถูกคนหรือไม่ เพราะบางสิ่งที่เราให้ไป เขาอาจจะไม่ต้องการ กลายเป็นภาระแก่เขาก็เป็นได้ ดังนั้นจงพิจารณาให้ดีก่อนที่จะให้ เพื่อสิ่งที่เราให้ไปเกิดประโยชน์แก่เขามากที่สุด ขออนุโมทนาทุกๆการให้ของทุกๆคน สาธุ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ คิดสิ่งใดก็สิ่งนั้นสมปรารถนา สา